ฮัลโหล ฮัลโหลพี่
พี่อะมีตังค์แล้วพี่ซื้อบ้านแล้วนะ
พี่เราอพาร์ตเมนต์เห็นพี่คือพี่อยู่ พี่แบบไม่อยู่แล้วเหรอ
ใช่พี่ปล่อยเช่าอีกทีนึงแล้ว พี่อยู่ตรงข้ามบ้านหลังที่5นะ
โอเคพี่ เสียงรถดังมาก
เดี๋ยวเราไปเลือกห้องกัน เอารถขึ้นได้แล้ว
โทรหาพี่แคคเกอร์กัน
พี่อยู่ พี่ซื้อบ้านตรง
พี่เรารถของเล่นที่พี่เอาไปจอดที่อพาร์ตเมนต์พี่เอาขายแล้วเหรอ
ขาย ใช่ขาย
แล้วที่เข็นน่ะ ใครมันติ้ง
พี่เข็ดพี่ยังไม่ขาย พี่ซื้อรถแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปเลือกห้องนอนกันเถอะ
รถคันนั้นพี่ยังไม่ขายเหรอ
พี่ซื้อรถคันใหม่แล้ว ห้องนอนในบ้านพี่ขอชั้นบนสุดเลยหนูนอนชั้นล่างนะคะ ห้องที่มีคอมพิวเตอร์ ส่วนอีกห้องนึงเอาไว้รับแขก โอเคไหม
โอเคพี่โอเคพี่แคคเกอร์แต่หนูเดินจะมาถึงหน้าบ้านแล้วพี่รอก่อนนะ น้ำมันคงฟัง เห็นด้วยแผ่นดินไทย ดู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 
อยู่ไหนแล้วเนี่ย อุ้ยอยู่นี่หรอ ไปเลือกบ้านด้านล่างกัน ส่วนในบ้านหนูเอาห้องที่มีคอมนะ แต่อยู่ด้านล่าง พี่เอาห้องที่อยู่ด้านบนสุด
พี่แต่อพาร์ตเมนต์มันทำซูชิได้
ไม่เป็นไร
แต่ที่นี่มันทำไม่ได้ดิ ตู้เย็น มีของอะไรให้กินไหมนี่
เดี๋ยวไปเลือกห้องก่อนเดี๋ยวเพิ่งกิน
ก็ได้ ไม่ได้
อันนี้ห้องพี่นะ
หนูข
กัสห้องสีชมพูห้องพี่นะ
อนอนในบ้านได้ไหม
ได้แต่ว่ามันต้องมีเลือกห้อง กัสเอาห้องด้านล่างอันห้องด้านล่างที่มีสองเตียงนอนนะ
ขอให้มีคอม บอกว่าขอให้มีคอม
ใช่ห้อง ของกัสจะเป็นห้องที่มีสองเตียง นอนแล้วก็มีคอมนะถ้าเป็นห้องด้านล่างอ่ะมีเพนกวินด้วย อันนี้ห้องพี่
เพนกวินอยู่ไหนเพนกวินเพนกวิ
ทำเสียงดีๆหน่อยนะกัส
น เพนกวิน
ส่วนห้องตรงนี้เอาไว้รับแขก
เพนกวิ นเพนกวิน เพนกวินบินได้ เพนกวินวางไว้ตรงนี้เลย
เดี๋ยวกัสอันนี้เอาไว้นอนตอนที่ บางครั้งนะเอาไปไว้ในห้องเอาไปไว้ในห้องนอนสิ
โอเค อันนี้ก็ห้องนอน
ไม่ห้องนอนในบ้านกัสทำเสียงดีๆนะคะ
ตัวได้
กัสเอาไปไว้ในห้องนอนในบ้าน
โอเค เด็กนอนห้องเนี้ย แต่หนูอยากนอนห้องเนี้ย
ห้องด้านล่างเอาไว้
เพนกวินไหน เพนกวินไหน
คอยตอนไฟดับแล้วกัน
ไป นี่มันยังไงมันยังไง
อันนี้ เราเอง
พี่เหลือเงินเท่าไหร่
24,000
พี่แต่ พี่มีเบอร์เก่าไหม เบอร์ member
นี่แล้วหนูเข้ามาในบ้านเลยไปในบ้านเลย
เพนกวินก็ต้องดำน้ำได้ถ้างั้น เพนกวิน นำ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 ตุบตุบ ประตู
เข้ามาเลย
มีชั้นใต้ดินด้วย ชั้นใต้ดินมีชั้นใต้ดินด้วยเลย มั้ง มาแน่มา
ไอ้ว่าไม่วิ่ง ไปดูห้องหนูเร็วนะ
พี่ทำอาหารเป็นไหม
เป็น เลือกห้องได้แล้วใช่ไหม
ห้องอยู่ตรงที่มีบันไดใช่ไหม
ใช่ อันนี้ห้องรับแขก
อันนี้ห้องหนูใช่ไหม
อ๋อใช่ เดี๋ยวพี่พา
ทางนั้นขอ sleeping ก่อนนะ
เดี๋ยวไปดูห้องพี่ก่อนไปดูห้องพี่ก่อน เดี๋ยวพาเข้าไปดูแล้วกัน ใช้ระบบปิดไฟในบ้าน
โอ้ยตรงนี้ก็ไม่มีเคยไปตีเลย
มันไม่ได้อยู่ในระบบปิดไฟหมดบ้านอันนั้นอะ
โอ้ย จริงปะ
ตื่นได้แล้วตี 3แล้วนะ ไม่ใช่ระบบเปิดไฟทั้งบ้าน กัส กัส กัสมาห้องพี่เร็ว กัสห้องพี่มีที่นอนของเด็กด้วยนะกัส
อะไรอีกเนี่ย
ห้องพี่มีที่นอนของเด็กด้วยนะกัสไปเร็ว มาเร็วกัสเดี๋ยวพี่อุ้มไปดู เผื่อกัส ห้องนอนกัสด้าน เอางี้เดี๋ยวให้น้องกัสนอนด้านบนกับพี่ส่วนห้องด้านล่างห้างให้เอาไว้แบบ เรียน แล้วก็นั่งพักโอเคไหม ห้องที่เลือกไว้ ส่วนอีกห้องหนึ่งเอาไว้รับแขกเอาไว้นอนรับแขก นี่ห้องที่นอนกัส
เดี๋ยวก่อน
เป็นไง
นั่น
น้องกัสจะนอนกับพี่ก็ได้ แต่พี่ว่าอันนี้ work นอนไปนะ พี่เพิ่งเห็นว่ามีที่นอนตรงนี้ก็เลยชวนกัสมานอนด้วย เดี๋ยวพี่อาบน้ำก่อนนะกัส
โอเค ถ้างั้นเราขอวาง บินได้
เช้าแล้วเช้าแล้ว พี่จะบอกน้องตัดว่าเรียนออนไลน์เหมือนเดิมเอ้ยเรียนที่บ้านเหมือนเดิมนะ
โอเค แต่คำสัญญาที่หนูอยากไปเขาวงกตพี่ยังไม่พาเลยนะ
เอิม ไปวันหน้าหนาวพี่เพิ่งซื้อบ้าน
โอเคอ่ะติดเปิดประตูเปิดประตู เด็กก็ต้องนอนให้ เด็กก็ต้อง พักผ่อนให้เพียงพอ บุยบุยนะ